กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่เกม Soul Knight Prequel นะครับนะก็วันนี้จะมาเอ่อ แนะจะบอกว่าแนะนำก็ไม่น่าน่าเกลียดกันไปนะครับก็คือมาโชว์สายที่ผมเล่นแล้วกันนะก็สายชีพที่ผมเล่นก็จะเป็น Elementalist นะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับนะใช้เซตเอ่อ Echo นะครับนะกับ Twin Nova เป็นหลักซะส่วนใหญ่นะครับนะเซตพรีเมียมกับชุดเกราะเวทอันนี้เป็นของแถมมาอยู่แล้วเพราะว่าเราใส่ชุดสายนักเวทใช่ไหมก็ได้ตัวนี้มาส่วนตัวนี้ก็เป็นของแถมเพราะว่าชุดมันครบอันนี้แค่นั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะมันแค่เพิ่ม status เองนะครับนะแล้วก็มีเกราะหนักนะครับมาช่วยให้ผมคือมันแถมมากับกระทาบอสอะนะมันแถมมาก็เลยหาของที่มันแถมมาก็ใส่ใส่เต็มแถมไปครับนะเดี๋ยวค่อยไปนั่ง re-op ที่หลังก็ได้นะครับสสุดท้ายเดี๋ยวตอนหลังก็เป็นอาวุธบอสอยู่ดีนะครับนะไม่ ไม่ตอนณตอนนี้นะเป็นอันนี้ไปก่อนนะครับนะ แล้วก็ อ่าอันนี้จะเป็นช่วยชีวิตมากกว่านะครับเราดูดเลือดเอาไว้ช่วยชีวิตเวลาเราทำ damage แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากที่เหลือก็ รอ ให้มันครบๆแค่นั้นเองอันนี้ถ้าเป็นไม่ได้ก็อาจจะมีด้วยเพราะว่ามันจะช่วยให้ระยะ เอ โอ อี ผมกว้างขึ้นแค่นั้นเองนะ นี่ประมาณนี้ ส่วน skill ที่ใช้ก็จะมีเอ่อไม่กี่ skill ครับไอตัวนี้หนึ่งอันตัวนี้หนึ่งอันตัวนี้หนึ่งอันไอตัวนี้ไม่ใช้นะครับตัวนี้หนึ่งอันนี่แค่นี้เองหลักๆสาม skill โจมตีก็จะมี Blizzard นะครับนะ แล้วก็ Invoke Thunder นะครับนะอ่าภูเขาไฟ Volcano Rift ใช่ไหม Volcanic Volcano Rift นะครับ Volcanic Volcano อะไรช่างมันเถอะแล้วก็อ่า Aponis Apopis อะไรก็ Impact ก็เรียกดาวตกอะง่ายๆดีนะครับนะ skill ปะอ่า passive ก็จะมีอันนี้นะครับมาช่วยให้ติดเอฟเฟกต์ง่ายขึ้น buff ธาตุน้ำแข็งกับสายฟ้านะครับ buff ไฟ มีเกราะนะครับเป็น passive นะครับนะแล้วก็ passive กันธาตุทั้งสองอันเลยนะครับจริงๆควรจะมีอันนี้ด้วยแต่ว่าผมไม่ใช้มันเพราะว่ามันทำงานแค่ตอนศัตรูติดสถานะไฟไหม้แล้วมันจะทิ้ง Ember ไว้ให้เฉยๆจริงๆใช้แค่ Volcano อย่างเดียวก็พอแล้วนะครับมาสุดท้ายก็ต้องไปเก็บตัวมันจะมีปัญหาตอนบอสนะครับคือมันจะไปกองกระจุกกันอยู่ตรงบอสนะอ่าผมก็ไม่อยากเข้าใกล้บอสเท่าไหร่ก็เลยลบมันออกไปดีกว่า ดูมันใช้ประโยชน์ยากนิดหนึ่งสำหรับตัวผมนะคนอื่นก็แล้วแต่นะครับความสะดวก skill Elemental ก็จะมีตัวนี้ครับ cover ธาตุก็คือ ทำ damage ธาตุใดมันจะแถมธาตุอื่นมาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์สมมติเราโจมตีด้วย damage ไฟมันก็จะขึ้น damage ธาตุน้ำแข็งกับสายฟ้าแถมมาให้นี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ magic มั้งถ้าคิดถูกนะหรือหรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage หลัก skill หลักนั้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจกัน แต่ถ้าสังเกตง่ายๆคือผมปล่อย skill ปุ๊บอ่ะอ่าอย่างสายไฟอ่ะมันจะมี damage สีแดงๆกับสีฟ้าอ่อนๆมาอยู่เห็นไหมเนี่ยประมาณนี้มันจะโผล่มามันน่าจะติดประมาณนี้แหละ อ่า แล้วก็ skill นี้ทำให้ผมติดธาตุง่ายขึ้นนะครับ ติดเอฟเฟกต์ง่ายขึ้นแค่นั้นเองไม่มีอะไร ก็อัพก็ได้ อัพแค่หนึ่งก็ได้หรืออัพแค่สองก็ได้นะครับ สุดท้ายอันนี้ก็ cover สสถานะ resistance ของเราแต่ธาตุช็อคกับสายฟ้ามาให้มามาเพิ่ม damage ให้ ธาตุไฟแค่นั้นเอง นะครับ ประมาณนี้ เอ้ยไม่ใช่ธาตุไฟเลยธาตุน้ำแข็งกับสายฟ้า เอาเอาต้านทานสายฟ้ากับน้ำแข็งมาเพิ่มให้ต้านทาน damage เป็นน้ำแข็งกับไฟฟ้าก็คือยกยก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้านทานมาให้นั่นแหละครับนะมาเพิ่มเป็น damage นั่นเอง อัพไว้ก็ได้ครับ หรือไม่อัพก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเพิ่ม damage ได้นิดนึงก็ยังดีนะครับนะ จริงๆควรอัพเยอะๆแหละนะครับนะ โอเค ประมาณนี้ skill ที่ใช้นะครับนะ ส่วนหลักๆการเล่นนะครับนะ ก็ผมจะใช้ไอ Volcano เบิดเปิดไปก่อนเพื่อเคลียร์ทางนะครับนะ ส่วนใหญ่ใช้ skill นี้ในการเคลียร์มอนนะครับนะ อ่า ประมาณนี้ใช้สลับควบคู่ไปสายฟ้าเนี่ยวนไปให้รอบ skill มันได้นะครับ อาจจะเบิ้ลสายฟ้าไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยวนมันก็จะวนประมาณนี้ครับ วนเรื่อยๆเรื่อยๆ หรือว่าถ้าเกิดอยากรีด damage บอสจริงๆ ก็จะเสริม Meteor ไป อ่า ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ผมจะดองไอ้พวกนี้ไว้ก่อนเนี่ย Volcano วนไปเนี่ย เวลาสู้กับบอสผมก็จะวนไปอ่า แล้วก็หาเก็บรอบๆลูกแก้วที่มันใกล้ๆเพราะว่าเนี่ยสูบลูกแก้วขึ้นไปแล้วก็ใส่ อ่า มันก็จะประมาณนี้นะครับนะ โอเค ส่วน จะดู damage อ่ะดู damage สักหน่อยครับ skill Volcano อ่ะ ประมาณนี้ นี่ อันนี้คือ Volcano นะครับ ประมาณ สี่หมื่น นะครับนะ สี่หมื่นหนึ่ง ส่วนไอใส่น้ำแข็งมันต้องออกไปก่อน ตื้อออกไปออกไป โอเค แล้วกลับเข้ามาใหม่ น้ำแข็งดูดูอันล่างเดียวนะ ดูไฮเนตเดียวนะ ที่มันทำได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สี่หมื่นสองพัน อ่า ประมาณนี้ไม่ได้แรงมาก ไม่ได้แรงเวอร์นะครับว่าแรงแบบปุถุชนคนธรรมดา <laughs> แล้วก็ skill สายฟ้า อ่า ประมาณนี้นะครับ มันจะออกประมาณนี้แหละ อ่า โอเค ประมาณ หมื่นสามพัน อันนี้คือของแถม นะครับนะ แต่ว่าถ้าใส่เต็มมันต้องใส่เต็มด้วยนะครับ อ่า ขยับไปใกล้ๆ นี่ มันต้องใส่ให้ครบเลยนะ อ่า ประมาณ สองหมื่น เศษๆนะครับนะ ไม่ได้แรงมากนะครับ ขยับขึ้นมาอีกหน่อยเดียว ส่วน Meteor อ่า อ่ะ เรียกไป มันมีติดไอ้นี่ด้วยจากพื้นวงเวท อ่า ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ นี่ ประมาณนี้ ธรรมดา ธรรมดาครับ แบบธรรมดา ธรรมดาเลย นะครับ damage ไม่ได้แรงเวอร์อะไรมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะของบวกไม่เยอะก็ได้นะครับนะ ก็น่าจะประมาณนี้ ก็ ข้อดีของอาอาอาชีพที่ผมอันนี้ก็คือข้อหนึ่งเลย อ่าข้อดีของมันก็คือมันเคลียร์มอนได้ง่ายนะอ่ามันเหมาะกับการเคลียร์มอนได้ง่ายในด่านครับ ข้อสองก็คือมัน <laughs> มันสามารถทำลายกำแพงได้ง่าย เพราะว่ามันมีไอ้ skill Meteor เอาเอาไว้เจาะกำแพงเวลาต้องการ rush นะนะเออต้องการ rush ก็คือแบบโผล่ออกมาปุ๊บถ้าทางออกมันอยู่ใกล้ผมก็จะ rush เลี้ยววกเข้าทางออกขี้เกียจสู้มอนนะมันก็ใช้ประโยชน์ได้ดีอยู่ Volcano มันก็ทำได้แต่ Volcano มันจะแคบแค่นั้นเองไอ้ตัวเนี้ยมันจะกินพื้นที่เยอะกว่าทำให้เราทำลายกำแพงได้เยอะกว่า แล้วก็ข้อสามก็คือมันสู้มอนง่ายสำหรับมอนที่มันกันธาตุน้อยๆครับนะถ้าผมเจอมอนไฟผมก็เอาน้ำแข็งสู้ใช่ไหมอะไรประมาณนั้น ถ้าเจอมอนสายฟ้าผมก็เอาไฟสู้ หรือถ้ามันแพ้น้ำแข็งด้วยก็จะใช้ด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ปล่อยทั้งสามธาตุแต่เว้นแต่ว่าจะเจอบอสที่ผมฟาร์มเซตของมันก็คือบอส Archmage นะครับเอ้ยไม่ใช่ Arch Wizard นะครับมันจะกันทุกธาตุเลยที่ผมมีนะครับก็แค่นั้นเองอาจจะสู้ยากนิดนึงนะครับเนี่ยเนี่ยอันนั้นไอตัวเนี้ยอาจจะเป็นข้อเสียครับก็คือจะแพ้มอนที่มันชนะธาตุทุกธาตุนั่นเองนะครับนะ อะไรประมาณนี้นี่คือข้อเสียนะครับนะ แล้วก็อีกอีกข้อเสียหนึ่งก็คือบางแค่นั้นอาจจะบางด้วยนะครับถ้าโดนจังหวะทีๆมาก damage ทีๆมากก็อาจตายได้นะครับเพราะเราเป็นนักเวทไม่ได้เกราะหนาขนาดนั้นนะครับถ้าโดนหนักๆเข้าโดนชนิดที่ว่าแบบตูมเดียวแล้วเลือดหมดหลอดอ่ะคุณก็ตาย regen ไม่ทันแน่นอนดูดเลือดก็ดูดไม่ทันนะครับนะอะไรประมาณนี้ นะครับก็ คลิปนี้ประมาณนี้มั้งคงไม่มีอะไรมากถ้าทุกคนเล่นจนชำนาญแล้วก็น่าจะรู้ว่าเอ้ยสายผมมันเป็นสายประเภทไหนนะเราจะจะเรียกว่าอะไรสายไล่เวทซ้ำๆแล้วกันนะครับไล่เวทแบบขี้เกียจอ่ะ ขี้เกียจกดหลายทีกดทีเดียวเรียกว่ากดทีเดียวได้สี่อ่ะได้สี่อันหรือสามอันอ่ะนะเรียกประมาณนั้นประมาณนั้นดีกว่านะครับเฉพาะบางบาง skill นะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะครับนะก็ ยังไงครับขอบคุณนะครับที่มาดูนะครับนะยังไงก็ขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับที่มาดูนะครับนะโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวกล่าวคำลาเหมือนเดิมครับก็ผมเซจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอใหม่คลิปหน้าที่ช่องกดไลค์ subscribe หน่อยครับอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับล้างไม้ล้างมือให้สะอาดปีปากหมูครับเวลาไปไหนช่วงนี้อากาศร้อนๆสลับหนาวบ้างเดี๋ยวก็ฝนบ้างอะไรก็ไม่รู้ครับก็ดูแลสุขภาพด้วยครับในทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผมเซจีครับกราบสวัสดีครับ
You're so.